ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย สวัสดีครับเนมจากช่องโนเนมนะครับวันนี้เรามารีวิวรถที่พี่ๆหลายๆท่านทักมาหาเยอะมากนะครับ วันนี้มีรถสภาพดีมากบอกเลยนะครับแล้วก็เป็นรถไมล์แท้นะครับไมล์แค่100,000เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน BMW Series 7 730 Li E66 นะครับ รถ 2 มือนะครับนับจริงๆแค่ 2 นะไมล์ 115,000 นะครับย้ำว่าเป็นรถไมล์แท้นะครับที่สำคัญคือคันนี้ตัวรถปี 03 นะครับมีการแต่งนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LCI เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว 07 06 07 เรียบร้อยนะครับที่สำคัญคือสภาพดีมากนะเป็นรถที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับมีประวัติครบทั้งหมด ถ้ามาพูดถึง BMW E66 นะครับจริงๆผมมีรีวิว E66 เยอะมากนะครับ E66 นะเป็นรถที่ตอนนี้นะครับ ราคาแล้วก็อะไหล่เนี่ยผมว่ามันจับต้องได้มากนะครับผมก็พูดทุกคลิปว่าเป็นรถ Luxury Sedan ที่ก็ยังเป็นรถนั่งที่สบายที่สุดนะครับแล้วก็ขับดีที่สุดเหมือนพรมเดินได้เลยนะครับหนึ่งอย่างที่ผม อยากจะแนะนำพี่ๆหลายๆท่านนะครับให้เวลาจะดูรถรุ่นนี้นะผมว่าซีเรียสให้ดูที่สภาพก่อนนะครับ ประวัติเครื่องเกียร์สภาพนะครับสำคัญกว่าราคานะผมบอกเลยมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะจุกจิกนิดนึงนะครับถ้าพี่ๆเอามาในสภาพที่มันต้องดูแลนะครับ ที่ผมเจอปัญหาบ่อยๆส่วนใหญ่ก็คือระบบไฟฟ้านะครับบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเบาะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับโดยเฉพาะรถที่ไม่ดูแลเลยไม่ซ่อมนะครับกล่องพังบ้างนะครับปล่อยให้แบตดับบ้างนะครับหรือบางคันที่ออปชั่นเยอะๆนะครับแล้วไม่ดูแลเนี่ยบางทีโปรแกรมมันหายไปเลยนะครับ ต้องมานั่งซ่อมทีหลังนะครับอย่างที่สองก็คือคนที่ไม่ดูแลนะค่อยดูแลเรื่องท่อต่างๆหรือระบบน้ำต่างๆนะครับซื้อมาแจ็คพอตเนี่ยล่าสุดนะครับมีลูกค้าจะขับมาหาผมนะสุดท้ายนะครับน่าจะน้ำเข้าเครื่องนะครับโดนต่ำๆก็ยังต้องยังต่ำ 3-4 หมื่นนะครับดังนั้น จริงๆรถ E66 ถ้าคุณหารถที่สภาพดีได้นะซื้อที่สภาพดีกว่านะครับแล้วก็อย่างที่สองคือเวลาเราทำเวลาวันนี้สำหรับโนเนมเองนะเวลาเราเก็บรถนะครับเราเก็บมาค่อนข้างใช้เวลาแล้วเก็บมาค่อนข้างเอางี้เอาให้ดีเลยนะครับเนื่องจากว่า ออปชันภายในส่วนใหญ่ที่พี่หลายท่านมาอย่างเช่น สิ่งที่มันเสียบ่อยๆนะครับอย่างเช่น ประตูดูดนะครับจอนะครับหน้าจอที่เลือนลางนะครับระบบขับเคลื่อนถุงลม นะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ถ้า ไม่ดูแลเนี่ย ผมว่าไปยังไงก็พังนะครับ ดังนั้นก็มีร้านเฉพาะซ่อมที่ซ่อมเฉพาะโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็ต้องเสียเวลาไปทำอีก ดังนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าซื้อรถที่เก็บแล้ว หรือสภาพดีๆจะคุ้มกว่านะครับ คันนี้จริงๆรถเป็นรถจอดนะครับ เจ้าของเก่าจอดอย่างเดียวเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ เครื่องเกียร์มันดีมากอยู่แล้วนะครับ มีประวัติเดี๋ยวดูประวัตินะ ประวัติเขาเช็คทุกอย่างหมด ที่สำคัญคือสีสวยนะครับ อาจจะไม่ได้ 100%แต่เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าดูยังไงนะ เวลาผมไปดูรถนะครับ คันนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวเครื่อง N54B30 นะครับ ก็คือเครื่อง 3,000 เครื่องเดียวกับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ เครื่องเดียวกับตัว E46 นั่นแหละครับ0ถึง100 km ที่ 8 วินะครับ ให้แรงม้าจริงๆเขาเกิน 219 แรงม้านะ แต่ในไทยเขาจูนไว้ที่ 219 นะครับ จริงๆเมืองนอกได้ 230 กว่า 240 นะครับ เป็นรถที่ขับสบายมากโดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ เราเก็บอะไรให้ไปให้แล้วบ้างนะครับ 1 คือเราเก็บ เรือนหน้าจอเรือนไมล์ที่เสียนะครับ 2 ระบบเบาะนะครับ ระบบกระจกต่างๆ ที่ใช้งานไม่ได้เราซ่อมไปหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะจอกลางเนี่ย ส่วนใหญ่เลือนรางหมดแล้วนะครับ จอเนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดแล้ว เครื่องเกียร์คันนี้มามันก็ดีอยู่แล้วนะครับเขามีประวัติเข้าศูนย์แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบกล่องต่างๆเนี่ยเขาเปลี่ยนหมด ดูหน้าเครื่องก็รู้นะครับ เดี๋ยวดูคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับเป็นรถปี 03 นะครับ ไมล์ 115,000 แท้ๆนะครับ สภาพเก็บพร้อมเรียบร้อยแล้ว 369,000 บาทครับ เอาง่ายๆนะพี่ แค่ไฟหน้าไฟหลังนะครับ ถ้าแปลงเป็น LCI แบบใหม่แบบนี้นะครับ ผมว่าแค่ค่าของก็5 ถึง 7 หมื่นแล้วนะ ยังไม่รวมค่าทำสีอีกนะครับ ถ้ามาทำเองเนี่ยผมบอกแล้วทะลุ แล้วอย่างที่สองนะครับ ข้อดีของตัวก่อน LCI นะ ผมว่าอะไหล่เยอะครับ ถ้าขับดีนะ ผมว่าเครื่องรุ่นใหม่ขับดีกว่านะครับ แต่ผมว่าคันนี้ไม่ได้แย่ แล้วก็แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือการดูแลรักษามันจะง่ายกว่าอะไหล่เยอะกว่านะครับ ตัว LCI ตัว LCI จะเป็นรหัส N และ เครื่องแพงกว่าต้องบอกเลยนะครับ เครื่องเกียร์แพงกว่าเยอะ นะครับ เนื่องจากวันใหม่กว่านะครับ แต่ขับเนี่ยก็ต่างกันไม่เยอะ แล้วที่สำคัญคันนี้คือช่วงล่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะแล้วเราจะลองเหยียบให้ดูนะครับ0ถึง108วิกว่าๆนะ ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ลากรอบนะครับ มันจะลากไปที่5,000 ถึง 6,000 รอบมากขึ้นนะครับ เนี่ยเกียร์ไม่สะดุดเลยนะครับ เอาจริงไหลต่อได้อีกนะ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันนะครับ โอ้ความเร็วไปได้เรื่อยๆเลยครับ นิ่งมากนะครับ คันนี้ช่วงล่างถุงลมดีมากนะครับ รถไม่มีส่ายเลยนะครับ เนี่ย รถถ้าสภาพดีๆนะครับ ขับนิ่งอย่างนี้เลยต้องบอกว่าขับดีมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก่งนะแต่ผมอาจจะเป็นคนที่มีโอกาสได้ขับรถ รุ่นเดิมๆบ่อยๆนะครับดังนั้นจะสังเกตได้ว่ารถส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงคันนี้ผมบอกเลยว่าขับดีนะครับนุ่ม นะครับโดยเฉพาะนั่งข้างหลังนี่นุ่มมากนะครับ ถ้าคุณจะซื้อรถที่มาเยอะกว่านี้แล้วมาทำให้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่ายากเดี๋ยวคันนี้ดูเปิดห้องเครื่องดูครับก็รู้แล้วว่าเจ้าของเก่าดูแลอะไหล่ทุกอย่างมาดีมากนะครับแล้วภายในสวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าขับดีแล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW Series 7 นะครับ 730Li E66 รถปี 03 นะครับ ไมล์ 115,000 แท้ๆนะครับ ย้ำว่าไมล์แท้นะ รถนะครับดูแลดีมาก ใครจะหารถสภาพแบบนี้นะ โอ้ผมว่าหายากนะครับ รถเนี่ยท่านดูแลมากเจ้าของเก่านะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมคันนี้ถึงสวยนะครับ ถ้าทุกท่านอยากจะแปลงหน้านะครับ ดังนั้น คันนี้คุ้มสุดเพราะท่านต้องซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ฝากระโปรงนะครับ แก้มนะครับกันชนหน้าไฟนะครับ แค่ 3 ชิ้นนี้นะครับ 1 2เนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยผมเห็นกันประมาณขายไม่รวมฝากระโปรงเนี่ยเขาขายกัน 40,000 แล้วนะครับ หลังอีกนะครับ คือถ้าจะทำเนี่ยคุณต้องใช้งบประมาณ ผมว่าประมาณ 70,000 รวมค่าทำสีอีกนะครับ ดังนั้นซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะครับ ผมแชร์ trick แล้วกัน trick หนึ่งที่เวลาผมดูรถนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยจอดตากแดดหรือสีสวยหรือเปล่านะครับ อย่างแรกนะ คุณดู total ทั้งหมดครับ total ทั้งหมดเนี่ย สีรถทั้งคันนะคุณดูจริงๆว่ามันสวยมากแล้วมันเท่ากันครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดนะ คงไม่มีใครซื้อเครื่องวัดความหนาของสีได้ทุกคนนะครับ ก็คือดูเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีสีเดิมๆนะครับ มันทำมาทั้งคันสวยอยู่แล้ว ไฟหน้านะครับเป็นไฟซีนอนจากโรงงานมาเลยนะครับกันชนหน้าอุปกรณ์ครบทั้งหมดนะครับ อย่างที่ 2 ที่คันนี้ผมว่าน่าสนใจคือปกตินะครับ ถ้ารถจอดตากแดดนะครับ พวกนี้จะแตกหมดเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้จะเป็นพลาสติกที่ มันเป็นชิ้นอ่อนมากกว่าชิ้นแข็งนะครับ ก็คือมันเป็นตัวปิดเนี่ยพวกนี้แตกหมดนะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ย ใช้ได้หมดนะครับล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 เดิมๆนะครับ สีโดยรวมของรถเนี่ยโอเคเลยนะครับ อาจจะมีฝุ่นนะ เนื่องจากว่าล้างเสร็จแล้วฝนตกนะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจก BM เดิมๆนะครับ กระจก BM เดิมๆนะครับ ทุกอย่างยังสวยงามอยู่นะครับเนี่ยหลังคานะครับ
มาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น M54 B30 เบนซิน 3,000 cc 6 สูบแถวเรียงนะครับ 219 แรงม้านะครับ คู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ผมบอกอย่างนี้ คุณดูนะ สภาพห้องเครื่องนะครับ คุณดูดิ เนี่ย คุณดูทุกอย่างนะครับเนี่ยรอยอาร์คทุกอย่างยังเดิมนะฮะ เดิมๆหมดเลยนะครับ เนี่ย coolant ทุกอย่างเดิมนะครับ ท่อ เนี่ยเสียงเครื่องนี่ถือว่าเสียงเครื่องที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ
คือกว่าจะหารถที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ แล้วส่วนใหญ่คุณเห็นไหมท่อพวกนี้เขาใช้ของแท้หมดเลยนะครับ เนี่ย M54 B30A นะครับ รหัสเครื่องยนต์เขานะครับ เนี่ย ผมว่าแบบ นี่คือรถที่ดูแล service ถึงนะครับเนี่ยกระปุกพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคุณดูนี่เขาเปลี่ยนของแท้นะ ดูจากสีก็รู้นะครับ เนี่ยของแท้หมดเลย รถไม่มีปัญหาเลยนะครับ รถเนี่ย body สวยๆเลยนะครับ เอาจริงๆผมว่ารถสภาพ ดีแล้วก็ขับดีมากนะครับ ดีสุดๆ ข้างหลังเนี่ยพอแปลงเป็น LCI แล้ว แล้วก็คันนี้นะครับเขาเลือกไฟทุกอย่างได้สวยมากนะ ก็คือสภาพทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะครับ เนี่ยกันชนเนี่ยคุณดูอย่างที่ผมบอกต้น ดูข้างหน้านะเนี่ยพวกเนี้ยคือรถพวกนี้เนี่ยคิ้วพวกนี้สมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะ ถ้าคุณจอดตากแดดนะครับ สภาพไม่ได้แบบนี้ผมบอกเลย ไฟนะครับก็ไม่มีแตก รายงานนะครับ โลโก้ยังสวยอยู่ เซ็นเซอร์ถอยหลังใช้ได้นะครับ เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ นี่ เซ็นเซอร์ถอยหลังใช้ได้อยู่นะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบนะครับ คันนี้ฝาท้ายไม่ไฟฟ้า ผมบอกเลยว่าดีนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องซ่อมนะครับ อุปกรณ์เดิมๆยังอยู่นะครับ เนี่ยสภาพโดยรวมถือว่าดีมาก เนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ นะครับกุญแจนะ รถทุกคันนะครับ อย่างที่ผมบอกเราเช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับเนี่ยอย่างระบบกุญแจพวกนี้นะครับ บางคันเสียแล้วนะ คันนี้ใช้ได้ปกตินะครับ เราเช็คหมดแล้วนะครับ คันนี้จะไม่มีประตูดูดซึ่งดีนะ ผมพูดตรงๆ พี่ๆได้ไม่ต้องมานั่งซ่อมนะครับ ไม่ต้องมานั่งลุ้นตลอดเวลา คันนี้กันเลยใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยคุณดู รถคือรถแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ เอาพูดตรงๆ มีประวัติเข้าศูนย์อยู่แล้ว ภายในทั้งหมดนะครับ เป็นสีเดิมๆหมดเลยนะครับ คุณดูกำมะหยี่ข้างใน คุณดูเบาะนะครับ ก็คือจัดการดูแลมาให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถกัน กุญแจนะครับ สตาร์ทรถแล้วนะครับ คันนี้ภายในโดยรวมดีมากนะครับโอเคพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับนี่สภาพเดิมๆอย่างนี้เลยนะ คือรถสภาพดีนะครับ หน้าจอนะครับ รถไมล์ 115,000 นะครับ เรามีการซ่อมจอให้หมดแล้วนะครับ ตอนแรกจอมาแตก คือต้องบอกนะว่าซ่อมจอแบบนี้นะครับ ก็คือ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ เอาแบบดีๆนะครับ คือคุณซื้อรถนะ คุณซื้อรถทำเสร็จแบบนี้ คุณไม่เสียเวลาครับ แต่อันนี้ที่มันส้มๆนี่คือมันจะมีบางจุดนะครับ ที่มันก็ตามอายุของเขาอยู่แล้วนะครับ แอร์นะครับ ออกทุกรูปกติ คุณดูพลาสติกพวกนี้เนี่ย คุณดูคิ้วพวกนี้เนี่ยรถ เนี่ยคุณดูนะ เท่ากันทั้งหมดนะครับ เนี่ยคือรถไม่ได้ตากแดดนะครับ เนี่ยคุณดู อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ปกติ สวยงามมากนะครับ คือนี่คือถามว่าสภาพแบบนี้หายากนะ คือคันนี้ผมอยากให้พี่ๆเน้นดูสภาพเลยนะครับ เนี่ยคุณดูอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย มันยังทำงานในปกตินะครับ อันนี้คือเบรกมือไฟฟ้านะครับ ไฟออโต้นะ อันนี้ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ความสว่างของหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเปิดฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็ปรับไฟฟ้าเนาะ นะครับผมเบาะไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะครับ รถนะครับไมล์แท้นะครับ มี เพิ่ง service มานะครับเนี่ยเพิ่ง service มานะครับ แล้วก็มี cruise control นะครับนี่สตาร์ทนะครับ นี่ดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเนี่ยก็ประมาณเลขตัวเดียวนะ อันนี้ผมเหยียบมา 3.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระยะสั้นๆนะครับ โอเค จอนะครับ จอนี้เราก็ซ่อมมาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปกติมันแตกหมดเลยนะ อันนี้เราซ่อมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สภาพปกติเลยนะครับ แอร์เย็นเราเช็คมาให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์เย็นปกตินะครับ ปรับแยกซ้ายขวาได้ นะครับตัวนี้ตัว iDrive นะครับ ปิดเสียงก่อน นะครับ นี่นะครับ iDrive นะ เล่นได้หมดนะครับ Entertainment นะครับ สามารถเนี่ยวิทยุ CD นะครับ Memory ทุกอย่างนะครับ วิทยุปกติเปิดได้นะครับ เนี่ย Communicate Climate นะครับ Setting ต่างๆ นะครับรถ DSC DTC นะครับ ปรับได้หมดนะครับ มี Consumption ต่างๆ นะครับของรถนะ ปรับได้หมดจอใช้ได้ปกตินะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือการตัวปรับตัว พวงมาลัยตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ ลืมบอกนะครับ ตัวนี้ปรับเป็น S นะครับ D แล้วก็ M นะครับ ใช้ได้ปกติ เกียร์เข้า D นะครับ โอเค นี่มีตัวแอร์นะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ รถเวลาซื้อรถนะครับ ผมว่าสิ่งที่ซีเรียสที่สุดนะ ผมว่าก็คือประวัติการดูแลนะครับ แล้วก็สภาพนะ ผมว่าทุกคนควรดูมากกว่าราคานะครับ คุณดูนี่ เจ้าของเขาเก็บทุกอย่างมาไว้หมดเลยนะครับเนี่ยมวล manual ทุกอย่างเขามีหมดนะครับ iDrive Control Manual ก็มีนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือรถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ เนี่ย เขามีบิลนะครับ เก็บบิลตั้งแต่ออกมาทั้งหมดนะครับ เนี่ยรถไมล์น้อยมากนะครับ เนี่ยเมื่อก่อนแค่ไมล์แค่60,000กว่านะครับเนี่ยแล้วเจ้าของเนี่ย เก็บทุกบิลนะครับ เนี่ย ที่เขาซ่อมทั้งหมดนะครับ มีหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ไมล์เท่าไหร่ยังไงเนี่ย ซ่อมครบหมดแล้วนะครับ เซนเซอร์เช็คคอมนะครับ เนี่ยช่วงล่างนะครับ เนี่ยคุณดูนะ เนี่ย คุณดูบิลนะครับ เนี่ยโอ้เยอะมาก เยอะสุดๆเลย คือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณซื้อรถที่มีประวัติแบบนี้นะครับ ผมถือว่าดีมากนะ ประวัติตั้งแต่เจ้าของเก่าเขาเก็บไว้หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ไม่นานเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ140,000เนี่ย รถคันนี้มันถูกจอดนานนะครับ มีประวัติเช็คครบทั้งหมดนะครับ ซ่อม นะครับ ซ่อมเครื่องทุกอย่างมันเลยขับดีมากนะครับ กลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก๊กกลางนะ ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับยังมีซีดีนะครับ มีซีดีอยู่นะครับ ซึ่งผมว่าคนที่เล่นรุ่นนี้เนี่ยก็จะชอบฟังซีดีอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ข้างในเนี่ยดีมาก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับที่สบายที่สุดกันนะครับ
มาดูที่นั่ง
นั่งข้างหลังนะ เปิดประตูนะครับ โอเค ดูข้างในนะครับ ถ้าเทียบความใหม่นะ ทุกอย่างยังถือว่าใหม่มากอยู่เลยนะครับ ผมเคยพูดอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น E66 นะครับ ตัวข้างหลังจะนั่งสบายมากนะครับ มีแอร์นะครับ หลังคาทุกอย่างสภาพถือว่าดีนะครับเนี่ย พวกนี้นี่คือยางยืดยังถือว่าดีอยู่เลยนะครับ เนี่ย มีแอร์ส่วนตัวข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางคุณดูดิ ที่วางไม่แตกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับนะครับ ตัวนี้จะปรับขึ้นลงที่คอนะครับ แต่เบาะถือว่านั่งสบายมาก ไม่ต้องปรับ VIP ก็ถือสบายสุดๆแล้วนะครับ
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดแล้วก็ feeling การขับของตัว E66 นะครับ ตัวนี้เป็น 730Li นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 03 นะครับ แต่ง LCI เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้ย้ำนะครับ ไมล์แท้ ไมล์115,000 เท่านั้น คุณซื้อสภาพเถอะครับ ซื้อเครื่องเกียร์เชื่อผม คุณไปซื้อ รถที่ไมล์เยอะกว่านี้นะครับ ไม่รู้ไมล์แท้หรือเปล่า สภาพเป็นยังไง ขับดูก็รู้ครับ คันนี้เอาไปขอให้ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันดีๆนะครับ ระบบไฟคันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เราจิ้มคอมให้หมดแล้วนะครับ 369,000 ครับ อยากแลกอยาก burn อยากขายอยากฝากขาย หรืออยากจะเอารถมา service ที่แอดที่โนเนมกาลาดนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่ๆดูคลิปผมหลายๆคลิปนะแล้วบอกว่าพี่ไปซื้อรถแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้ <laughs> แต่อย่างน้อยมีโอกาสได้ซื้อรถก็อุดหนุนกับผมบ้างนะครับ อย่างน้อยกดคอมเมนต์เป็น FC เป็นกำลังใจให้ผม แค่นี้ผมก็ happy แล้วนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย